โอ้โหนี่มันตัวอะไรวะเนี่ยโคตรเท่เลย มีเขาด้วย
เขามีเขาแล้ว แต่เขาไม่มีพวกเรา
เอาล่ะทุกคนสวัสดีทุกคนด้วยนะวันนี้มาอยู่กับพวกเรากบเลี่ยนหลามนะครับผมวันนี้นะครับเราจะมาทำการหนีตัวนี้ในเขาวงกตเลยตัวนี้มีชื่อว่า Cartoon Shin Demon เท่าที่ผมรู้คือตัวนี้นะครับผมเป็นตัวของช่อง YouTube ช่องหนึ่งนะฮะ
โอ้โฮ ดูกล้ามสิ กล้ามเป็นมัด ๆ เลย
ถ้าฉันจะไม่ผิดคือตัวนี้มันน่าจะ teleport ได้นะเราลองมาดูการเดินของตัวนี้แล้วกันว่าจะเป็นยังไงทุกคนใครที่เข้ามาดูคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กันด้วยนะครับผมและนี่ก็คือโอ้โหดูการเดิน
ไม่กระพือปีกก็บินได้ อ อ้าว ๆ
สงสัยอยากจูบกำแพงดูหางเขาดิหางเขาแหลมมากเลยอะเรามาดูซิว่าตัวนี้ถ้าเกิดว่าโจมตีเรานะฮะจะโหดแค่ไหนทุกคนครับมาดูเลยโอ้ย
ไอ้ ๆ ๆ โอ้
โอ้
เร็ว ๆ ๆโอ้
โอ้เร็วมากโอ้ยนี่มันไม่ใช่ teleport นี่มันคือการบินแบบอย่างรวดเร็ว
เฮ้ยโอ้ต่อยกันโอ๊ย เฮ้ย มัน มันน่าจะ Teleport ได้จริง ๆ นะ
เฮ้ยแต่ตอนนี้คือมันบินน่ะเห็นมันบินอยู่อุ้ยโอ้โห
โอ้ โอ้ มันปล่อยพลังอุ๊ย
โอ้โห
เมื่อกี้มันต่อยฉันกระเด็น แล้วมันก็ Teleport มาหาฉัน แล้วก็ต่อยฉันอีกทีหนึ่ง
โอ้โหยังไม่ทำอะไรเลยใจเย็นก่อนโหดูมันเร็วฉันจะลองบินดู ลองบินลองบิน
โอ้โฮ
เฮ้ยเออ teleport ได้ด้วยตัวนี้น่าจะโหดเทียบเคียงกับ The Imposter ว่ะฉันว่าโอ้โหดูพลังอะไรโอ้โหตัวนี้มันมีสองเวอร์ชันนะครับถ้าเกิดว่าตัวนี้แบบว่าเลือดมันเหลือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันก็จะกลายเป็นอีกร่างหนึ่งนะ
มันเปลี่ยนร่างได้ด้วยเหรอ?
ใช่แล้วเราลองมาดูดีกว่าว่าร่างอีกร่างหนึ่งนั้นมันเป็นยังไงและนี่ก็คือตัวอีกร่างหนึ่งเราลองมาดูดีกว่าทุกคน
มือมันเป็นสีแดงใช่ไหม?
เออไม่เห็นน่ะ
อ้าว ทำไมของฉันเห็นน่ะ
เอา
ฉันเห็นมือมันเป็นก้อนสีแดง ๆ อะ
เอาเป็นว่าทุกคนลองดูในมุมมองของฉลามแล้วกันนะฮะผมก็งงว่าทำไมของผมไม่เห็นพลังวะพร้อมแล้วยังฉลามกับการหนีตัว Cartoon Shin Demon ตัวนี้
พร้อมแล้ว
มาดูซิว่ามันจะเป็น Shin Demon หรือจะเป็นชินโดราเอมอนผมเดาว่าตัวนี้น่าจะโหดเทียบเท่ากับ The Imposter หรือไม่ก็โหดกว่าเลยอ่ะ
ใช่ เพราะว่ามันวิ่งเร็ว วาร์ป โอ้โฮ แถมตีระยะไกลได้ด้วย
เอาล่ะทุกคนเราไปเริ่มหนีกันเลยในเขาวงกตนะฮะเตรียมตัวไปไปเลยฉลาม Let's go ตอนนี้จะเปิดให้มันวิ่งไล่เราแล้วเราไปที่ตึกให้ได้
ตามมาเลย โอเค
โอ้โอ้
อาอ้าว วนอีกแล้ว วนอีก แล้ว
โอ้เส้นทางเส้นทางวน
โอ้โฮ
นายนี่พาเดินวนอ้าวแล้วนายหายไปไหนวะเนี่ย
อ อ้าว จะโกง
เดินไปเลยเดินไปเลยแยกกันเลยแยกกันเดิน เอาแล้วฉันก็เดินวนซ้ำอีกรอบนึงโอ้โห
อ้าว <chuckles>
แต่ว่ายังไม่เจอ
โอ้ ฉันเจอมัน โอ้ โอ้
โอ้โอ้ยเป็นไง
โอ้ ฉันยังไม่เป็นอะไร แต่ว่าเมื่อกี้มันวิ่งผ่าน เออ โอ้ โอ้ มันต่อยทีเดียวตายเลย
ฉันกำลังจะไปแล้วจะขอชนะแทนนายแล้วกันฉลามมาเลย Cartoon Shin Demon ฉันไม่กลัวนายหรอกมาเลยฉันขอท้าทายนาย
เอาเลย ไปตามฆ่ามันเสีย <chuckles> อย่าปล่อยให้มันรอด
สรุปนายอยู่ฝั่งใครเนี่ยฮะฉลามฮะไปเลย let's go เอ้ยทำไมตอนนี้มันเงียบอ่ะ Cartoon Shin Demon มันไม่ฆ่าฉันหรือเปล่าเนี่ยฉันเป็นคนดีเกินไปหรือเปล่า
เฮ้ย <chuckles> ตอนนี้ฉันดูมันอยู่ มันวิ่งติดกำแพง มันไม่ warp อะ <chuckles>
เฮ้ยงั้นแสดงว่ามันก็อ่อนแอเกินไปอะดิเออฉันฉันวิ่งไปที่ตึกอย่างฉลุยเลยละกัน เฮ้ย
เฮ้ย เอางั้นเหรอ
ถึงตึกแล้วโอ้โห
เฮ้ย โอ้ โคตรเร็วเลย
เอาล่ะวิ่งขึ้นไปบนตึกเลยเฮ้ยชิลเหลือเกินโอเคฉันมาอยู่บนตึกแล้วไม่เห็นแม้แต่ตัว
นั่นสิ
ลองบินไปดูแล้วกันครับตอนนี้เฮ้ยฉันเหมือนฉันเจออะไรดำๆตรงนี้เฮ้ยนี่ไง
อา ตรงไหนวะ?
เฮ้ยมันเดินติดกำแพงไว้เมื่อกี้เหมือนมันจะโหดกว่า The Imposter แต่จริงๆไม่เลยทุกคนเอาเป็นว่าเดี๋ยวครั้งต่อไปนะฮะเราจะลองเพิ่มจำนวนนะครับผมสักประมาณสามตัวแล้วกันมาดูซิว่ามันจะสามารถจัดการพวกเราได้หรือเปล่า
ไปกันเลย
ไปดู
อืม ไปดูเร็ว โอ้โฮ อยากเห็นมันตอนฆ่านายแล้วเนี่ย
ไม่มีทาง
เฮ้ย ขี้โม้จริง
ไปเลยเร็วโอ้ยเหมือนเดิมครับผมวิ่งไปที่ตึกให้ได้นะฮะ
ๆทางนี้ เฮ้ย ทางตัน <chuckles>
โอ้โหอะไรวะเนี่ย
โอ้โฮ โอ๊ยทางตัน <chuckles>
โอ้ยตันอีกแล้ว ไม่ได้เล่นนานนี่คือเจอแต่ทางตันทางตัน
เฮ้ย ทางตัน <chuckles>
ฉันไม่ตามนายและฉลามฉันเดินเลย
อ้าว เจ้ากบนายก็เจอทางตันเหมือนกันเหรอ? <chuckles>
เออมันก็ต้องมีบ้างวิ่งในเขาวงกตนะมันจะไม่เจอเลยก็ไม่ใช่ไปแล้วขออย่าเจอชินโดราเอมอนเลยโอ้โหทางวน
โอ้โฮ ทางวน <chuckles> เฮ้ย นี่ฉันตามนายอยู่นะเนี่ย
เออเดินตามมาเลยตามกบหมาไม่กัดนะฉลาม
เอาจริง ๆ นะ ไอ้ตัวเนี่ยมันจะไม่ warp อะ โอ้โฮ มัน <unintelligible>
โอ้ยเฮ้ย
โอ้ อะไรอะ จู่ ๆ ฉันถูกต่อยเสยขึ้นฟ้า แล้วฉันก็ตกลงมาตายเลยอะ
เฮ้ยเหมือนกันเลยฉันไม่เห็นตัวมันเลย
เฮ้ย <chuckles> รวดเร็วเหลือเกิน <laughs>
คือมันล่องหนมาหรือเปล่าวะเนี่ยไอ้สามตัวก็พอได้นี่หว่านะฉลามนะ
พวกเราน่าจะตายพร้อม ๆ กัน ไม่รู้ว่าโดน สาม ตัว หรือว่าโดนตัวเดียวต่อยคู่กันแน่นะ
เออไม่แน่ใจแต่คือตายไล่เลี่ยกันเลยอ่ะฉันได้ยินเสียงกรีดร้องของนายแล้วฉันก็ตายต่อจากนายเลยเอาล่ะต่อไปทุกคนเพิ่มระดับความยากขึ้นไปอีกสักประมาณแปดตัว
เออ โอ้โฮ
ถ้าเราเจอแปดตัวในเขาวงกตน่าจะเป็นยังไงทุกคนไปดูกันเลย Let's go โลสเกตไปฉลามฉันให้นายถืออาวุธหนึ่งอันจะถืออะไร
เออ
อ่ะฉันถือลูกซองแล้วกันนะ
ฉันยิงมันไม่ทันหรอก ฉันจะถือไอ้นี่เอาไว้ป้องกันตัวเองไง
ถ้านายบอกว่าปืนยิงไม่ทันและขวานโง่ๆอันนี้จะฟันมันได้หรือไงฮะ
ลองยิงฉันดูสิ ฮะ
เออ
เห็นไหม
<laughs>
<chuckles> เป็นไง <chuckles>
โอ้โหหน้านายนี่เป็นโลเลย นายจะบ้าเลยไงฮะเอาขวานมากันกระสุนเนี่ยสมองนายคิดอะไรอยู่สมองฉลามนายคิดอะไรอยู่
เฮ้ย เออ โอ๊ย ฉันขอกินข้าว
เอ้ย คิดอะไรอยู่คิดอะไรอยู่
เฮ้ย อา ฉันจะถือดาบที่ใหญ่กว่าเดิมแล้วกันนะ <chuckles>
โอ้โห มีเปลี่ยนดาบด้วยไปเลยฉลามไป Let's go
ไปเลย ตามฉันมา
เตรียมสู้รอบนี้เรามีอาวุธสู้กับมันไม่กลัวหรอก
ใช่ พวกเราต้องรอดนะ เฮ้ยโอ้
ใช่โอ้ยเฮ้ยโอ้ยหนีทางอื่นทางอื่นไปทางอื่น
ๆ ตั้ง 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 ฉันตกใจหมดเลยอะ
เออโอ้ยมันอยู่หลังมันอยู่หลัง
โอ้ มันอยู่หลังนาย
ว้าย
เฮ้ย โอ้ โอ้ เฮือ
ตายแล้วแบบมันเผาให้เลยอ่ะใจดีจัง
<chuckles>
จริงๆ Shin Demon นะครับดูเหมือนจะโหดแต่จริงๆเมื่อกี้เราใช้ถึงแปดตัวนะครับ
แต่เราก็ถูกตัวเดียวฆ่าไม่ใช่เหรอ? <chuckles>
เออแต่มันก็ต้อง add ถึงแปดตัวไงมันถึงจะฆ่าเราได้คือเราจะให้โอกาสมันนะรอบที่แล้วที่มันมีหนึ่งตัวแล้วมันเดินติดกำแพงรอบนั้นมันอาจจะแบบว่ามึนหัวอะไรประมาณนั้นน่ะ
อือฮึ ใช่ ๆ มันอาจจะเมาฉลาม <chuckles>
แต่รอบนี้นะครับเราจะ add มันแค่หนึ่งตัวอีกรอบหนึ่งถ้าเกิดว่ารอบนี้ผมสามารถที่จะรอดมันได้อีกก็แสดงว่า Shin Demon หนึ่งตัวนี้ไม่สามารถทำอะไรพวกเราได้นะ
ใช่
วิ่งเลยฉลามก่อนหน้านี้นะมันมีหลายตัวในเขาวงกตมันก็เลยฆ่าเราได้ไม่รู้ว่าเกี่ยวหรือเปล่าแต่มีหลายตัวก็คือเปอร์เซ็นต์การเจอมันก็เยอะขึ้นไงดูซิว่าตัวเดียวมันจะทำอะไรเราได้ฮะ Cartoon Shin Demon ชินโดราเอมอนเลยเนี่ยเอาล่ะทุกคนเอ้ยแต่ว่าเงียบนะเออ
เฮ้ย เออ นั่นดิ เอ๊ย บางทีพวกเราอาจจะวิ่งเลยมันมาแล้วก็ได้นะเนี่ย
อุ้ยชนะแน่นอนรอบนี้ฉลาม โอ้
อ้าวทางวน
โอ้ยเฮ้ยแต่ไม่ได้เล่นนานนี่คือเจอทางวนเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
อา นั่นดิ โอ้ ไปทางไหนก็เหมือนกับเจอแต่ทางวน
เออสงสัยฝีมือเรามันจะลดลงสักประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
เนี่ย ปกติพวกเราอะ ฟึบ อา ถึงแล้ว อะไรแบบนี้เลย
เออใช่แต่นี่คือเหมือนเอ้ยหรือว่าเขาวงกตมันเปลี่ยนทิศทางวะ
เฮ้ย
คือฉันมีความรู้สึกว่าเขาวงกตมันไม่เหมือนเดิมอะหรือฉันคิดเป็นเองก็ไม่รู้นะ
เฮ้ย มันใส่ไข่ดาวงั้นเหรอ?
อะไรของนายโอ้ยตอนนี้ถึงตึกแล้ว
พิเศษไง เฮ้ย
โอ้โดตอนนี้ Cartoon Shin Demon ก็เงียบสุดๆเลยคือเอาง่ายๆคือถ้าเกิดว่า
อ๋อ
Shin Demon มันแบบว่าหาเราไม่ได้แล้วก็ฆ่าเราไม่ได้นี่คือมันก็เป็นแค่ไอตัวกากๆตัวหนึ่งนะ
ใช่
ต่อไปเราเอาตัว The Imposter ตัวเทพที่สุดในเขาวงกตมาไล่เราดูแล้วกันนะไล่ให้ Shin Demon มันดูไงว่าไง The Imposter ไม่ได้เจอกันนานสบายดีไหม
ถามไม่ตอบเหรอ เฮ้ย
เอาล่ะทุกคนและนี่ก็คือตัว number one ของพวกเราที่ไล่ในเขาวงกตที่โหดมากๆเลยนะครับ
วาร์ปก็เร็ว ตีก็แรงอืม
ใช่เอาง่ายๆคือตัวเนี้ยแทบจะไม่ปล่อยโอกาสให้เราได้หายใจแม้แต่เฮือกเดียว เอาล่ะฉลามไปเราเตรียมหนีกันเถอะเดี๋ยวเอาตัวนี้ไว้ข้างในแล้วกันนะอ่าเราไว้ด้านในตรงนี้เลยตรงกลางเขาวงกตเลยไปเลยฉลามไปโอ้ยโอ้โหยังไปยังไป
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยมันมาแล้ว
เตรียมโอ้โหดูวาร์ปอย่างรวดเร็วทุกคนจะเห็นได้ว่าเป็นตัวที่ไล่ล่าเราได้อย่างโหดสุดๆเลยนะครับ
อุ๊ย เจอทางตันก็เท่ากับตาย เจอตัวเนี่ย
จะว่าไปทำไม The Imposter เงียบ
เฮ้ย ทางตันโอ้
โอ้ยโอ้ยไม่นะอย่าเจอทางตันเยอะ
โอ้ เฮ้ย ๆ มันเงียบไปเลยว่ะ Import เออโอ๊ยตายแล้ว
โอ้ย อุ้ยไม่นะไม่นะ
เพียงพริบตาเดียว ไม่ทันได้ตั้งตัว <chuckles>
เออเห็นไหม Shin Demon The Imposter เขาสามารถฆ่าเราได้นะถึงแม้ว่าจะมีตัวเดียวไม่เหมือนในชินโดราเอมอนเนี่ย
แล้วตอนนี้นายเป็นไงบ้างอะเจ้ากบ
เฮ้ยฉันก็เดินฉลุยเลยว่ะ ฉันเดินเอ้ยเฮ้ยโอ้ยมันมาแล้วมันมาแล้ว
เฮ้ยเป็นไงบ้าง?
มันมาแล้วโอ้มันไล่ตามตูดฉันโอ้โหไม่นะทางตันโอ้ย The Imposter โหดแค่ไหนก็สู้ความโหดของฉันไม่ได้หรอกโอ้ยถึงแล้วถึงตึกแล้ว
เออ
ไปแล้ว
เฮ้ย
ฉันว่าฉันชนะแน่นอนโอ้ยเอ้ยโอ้โหแวบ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 
แวม ๆ ๆ ๆ
โอ้ยโผล่มาเป็นผีเลยถึงแล้วนะเส้นชัย
เฮ้ย
ยูฮู
รอดงั้นเหรอเนี่ย
เออรอดเฉยว่ะรอบนี้ผมจะทำการ add Shin Demon นะครับผมหลายๆตัวไปเลยทุกคน นี่ใส่ไปในเขาวงกตมาดูซิว่าจะเป็นยังไงถ้าเกิดว่ามีหลายตัวบอกเลยทุกคนว่าตอนนี้ตัวในเขาวงกตเนี่ยเยอะมากเลยนะฮะมาดูซิว่ารอบสุดท้ายนี้เราจะรอดหรือเปล่าฉลามคิดว่านายรอดหรือเปล่า
ถ้าแค่ฉันคนเดียวก็รอดนะ
นายคิดว่าฉันไม่รอดอย่างนั้นเหรอ
ใช่
นายดูถูกฉันเกินไปแล้วคลิปนี้ฉันชนะหลายรอบแล้วนะ
ฉันไม่ชนะสักรอบ <chuckles>
ไปเลยฉลามยูฮ
ตามฉันมาเจ้ากบ
ู
เจ้ากบนายอยู่ไหนอะ
เอ้ยฉันไม่รู้เหมือนกันตอนนี้ฉันเจอทางตันโอ้ my god
เฮ้ย ฉันรอนายอยู่ตรงนี้นะ
ตรงนี้ตรงไหน <laughs> นายเดินไปเลยนายเดินไปเลย
เฮ้ย โอเค ๆ โอ้ โอ้ ถูกต่อยโอ้ตายแล้ว
โอ้ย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 ฉันบินฉันบินอุ้ยเอ้า <laughs> เฮ้ย มันต่อยฉันบินแล้วฉันก็ข้ามมาอีกฟากหนึ่งแล้วก็โดนอีกตัวหนึ่งข้ามมั้งเนี่ยก็ถือว่ายังพอใช้ได้อยู่กับตัว Cartoon Shin Demon นะครับผมยังพอฆ่าเราได้อยู่นะแต่ว่าต้องใช้จำนวนเยอะไงสำหรับคลิปนี้นะผมขอตัวลาไปก่อนละกันนะฮะหวังว่าทุกคนจะชอบถ้าเกิดว่าทุกคนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับส่วนใครสนใจปลูกต้นไม้สามารถปลูกได้เลยโดยการสมัครสมาชิกขั้นต่ำสามสิบห้าบาทแล้วก็สั่งซื้อเสื้อและ wristband ได้ที่เพจ Photoshop เลยนะครับ บอกตรงว่าตัวนี้คือเท่จริงๆนะทุกคนเท่มากๆเลยนะฮะแต่การหนีในเขาวงกตเนี่ยก็สู้พวกเราไม่ได้นะพวกเราโหดที่สุดแล้วเอาล่ะทุกคนขอตัวลาไปก่อนละกันไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบายครับไปแล้วทุกคนบ๊ายบายไว้เจอกัน
บ๊ายบาย มาแก้แค้นกันดีกว่า นี่ เออ
อย่างนายก็ทำได้แค่นี้แหละฉลาม
ยิงเฮ้ย
อ่ะ
โอ้ เออ